สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้ก็คือ ออกมาในโรงเรียนแล้วนะจะมีปัญหา บางทีเลี้ยวไม่ได้พี่น้อง อาจจะได้เปลี่ยนสถานที่จอดรถใหม่ อาจจะได้เปลี่ยนสถานที่จอด ตอนนี้รอเบิ่งก่อนค่ะว่าสิจั่งใด <laughs> น่าจะได้ถอยออกค่ะพี่น้อง ไม่ได้พี่น้อง น่าจะบ่ได้ ถอยจั่งใดก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง มันออกมันสิออกยากเด้ ขอเพิ่นจอดทางนอกนี่บ่ได้บ่เฮียกันนี่สี่คันนี่ บ่น่าได้เด้ออกยากเด้บัดนี้ ประตูทั้งพุ่นแฮ่งน้อยแฮงเด้บอล บัดเวลาออกจะออกยากเด้
เลยไปเลยไปเลย
อาจารย์จอดตรงนี้ได้บ่
ขวางทางเข้าออกนี่ล่ะ
มันบ่ได้เด้แฮ่งรถคันสุดท้ายแฮ่งออกแฮ่งเลี้ยวบ่ได้เลยเด้
จอดแอบได้อยู่
แอบไปทางนี้ได้บ่
ถ้านี่ก็เข้า
เออขอเขาทางนี้เด้อ
บอนี่มันเข้าอะไรมันแตกถนนแตกยังมัน
นี่ขอแอบจอดตรงนี้เด้อ เพราะว่ารถคันนี้มันยากแฮงเด้รถคันนี้
ไปมาจังไดได้
ขอแอบเขา
กระชายก็ จอดนางเรียนข้างถนนนี่ ข้างนั่งนี่ได้บอก
เอานี่ละเดี๋ยวแอบเข้ามานี่ให้ได้
แล้วแต่ใครจะแอบได้
แอบทางนี้เด้อ เพราะว่าน่าจะเลี้ยวไปเลยบอลแอบมาที่นี่ก็ได้เพิ่นบอก แอบมานี่ก็ได้ ฮะ หกล้อก็ ให้เพิ่นจอดหม้องอื่นแล้วมันบ่มีเฮาเข้าบ่ได้เด้นี่เฮาเลี้ยวบ่ได้เด้นี่ เฮาเลี้ยวบ่ได้เด้ เออ เพิ่นบ่ให้ไป เหยียบมันแตก น้องเบิ่งคันนี้พี่น้อง ต้องถอยอีกพี่น้อง ถอยเยอะสิได้บ่ ยากอยู่พี่น้อง เห็น เสี่ยงต่อกระจกแตกนี่ สิได้แอบจอดนี่แหละพี่น้อง อ่ะ เบิ่งก็พิกัดเพิ่นสิว่าจั่งใด น่าจะได้แอบข้างเอา แอบข้างเอาซะบอล แอบข้างเอาซะ รถหกล้อก็ให้ไปหาหม่องจอด รถหกล้ออาจจะจอดหม่องสนามก็ได้ ตัดเพิ่นบ่ตัดดอก เบิ่งท่าทาง แอบนี่เลย เฮาเข้าบ่ได้แล้ว เฮาเข้าบ่ได้แล้ว มันเข้าไปนั่น มันออกยากเด้บัดนี้
เอาเวลานี่จังหวะมันจ่อ
แม่น มันบ่ได้ แอบเลย แอบเข้าไปหั่น อาจารย์ บ่เอารถออกบ่คะ บ่เอารถเก๋งออกบ่คะ เดี๋ยวจะจอดอัด มันสิออกยาก สรุปแล้วเป็นว่า จอดแอบค่ะพี่น้อง ออกไม่ได้ เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย สายไฟ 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 หาออกไป อ่ะ พี่น้อง ได้ละ บ่ เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวนะคะ พ่อ พ่อก่อน พ่อก่อน จอดอยู่ จอด จอด พ่อก่อน มันเหน็บหู ไอ้สายไฟมันเหน็บหู มันต้องไปเอาออก เข้าใจบ่ เปิดประตู เปิดประตู อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ยายมัยฝากไว้ที่นี่ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ